AirPods Pro สาม คาดว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone สิบเจ็ด ในปีหน้า สำหรับสาวก Apple นะครับที่ชอบใช้หูฟัง AirPods รุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น AirPods Pro AirPods ต่างๆ หรือ AirPods Max นะรุ่นใหญ่เลยนะครับ ก็เชื่อได้ว่าคุณต้องมีหูฟัง AirPods อยู่กับตัวสักหนึ่งรุ่นเป็นแน่แท้ อย่างผมเองก็ใช้ทั้ง AirPods Pro แล้วก็ AirPods รุ่นธรรมดานะ Gen สี่ นะฮะล่าสุดนะครับ ข่าวลือล่าสุด AirPods Pro สาม นะครับคาดว่าน่าจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone สิบเจ็ด ในเดือนกันยายนปีหน้า ก็เพราะว่าปีนี้นะฮะเปิดตัว iPhone สิบหก ไม่มีการอัปเดต AirPods Pro สอง มาเป็น AirPods Pro สาม แต่มีการอัปเดตฟีเจอร์ต่างเข้าไปแทน ทำให้การคาดการณ์ว่า Life Cycle ของสินค้า AirPods Pro สาม ก็น่าจะอยู่ในวัฏจักรประมาณ สาม ปี เหมือนที่มีการเปิดตัวไปตั้งแต่ AirPods Pro ตัวแรกนะครับในปี สองพันสิบเก้า AirPods Pro สอง ก็เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็นับไปอีก สาม ปีนะฮะ ก็คาดว่าจะเป็นวัฏจักรเดียวกัน นั่นคือ AirPods Pro สาม ก็จะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง คาดหวังกันว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone สิบเจ็ด ที่หลายๆคนเฝ้ารอกันว่าน่าจะมีอะไรที่ใหม่ถอดด้ามหรือเปล่าอ่าสำหรับ AirPods Pro สอง นั้นเมื่อปีที่แล้วเมื่อตอนมี iOS สิบเจ็ด เปิดตัวนะครับ ก็ได้มีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของ Adaptive Audio การควบคุมการมิวเสียง การสลับใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ เมื่อเชื่อมกับหูฟัง AirPods Pro สอง ได้เร็วขึ้นกว่าเดิม และมาปีนี้ล่าสุดนะครับ เมื่อมีการเปิดตัว iOS สิบแปด ขึ้นมาบน iPhone นะครับ เมื่อเดือนที่แล้ว Apple ก็ได้เปิดเผยว่าได้มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆให้กับ AirPods Pro สอง นะครับ เพราะว่าขายมา สอง ปีนะ ถ้าจะไปอีกปีก็ต้องมีอะไรใหม่ใช่ไหม นั่นก็คือสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ เพื่อให้ AirPods Pro สอง เนี่ยยังมีสิ่งที่น่าสนใจและยังขายได้ต่อในระยะเวลาที่เหลืออีกหนึ่งปี โดย Apple เองได้เพิ่มฟีเจอร์อย่าง Head Gesture เข้าไปนะครับ เพื่อให้ทำงานร่วมกับ Siri เวลามีสายเข้านะครับ โทรสายเข้ามา ก็สามารถที่จะสื่อสารกับ Siri เช่นพยักหน้านะครับ ก็รับสาย คือ Siri จะถามว่ามีสายเข้ามาจะรับสายไหม ถ้าเราพยักหน้านะ Siri ก็จะรับสายให้เรา เราก็พูดคุยสนทนาที่ทันที แต่ถ้าเกิดเราจะปฏิเสธเราก็ส่ายหน้าอย่างนี้ครับนะฮะ ก็จะทำการปฏิเสธสายที่เข้ามาในตอนนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ voice isolation นะครับ ที่ทำให้ AirPods Pro สอง เนี่ยสามารถที่จะรับฟังได้ดีขึ้น ลดเสียงพื้นหลัง background ต่างๆนะที่เข้ามาเนี่ยให้น้อยลงไปได้อีกนะครับ พร้อมกับการควบคุม Adaptive Audio ที่ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่เอาไปใช้งานในการเล่นเกมนะครับ และในเดือนตุลาคมเดือนนี้นะ AirPods Pro สอง จะได้รับอัปเดตที่สำคัญนะที่มีการพูดไปใน Keynote เมื่อเดือนกันยายนตอน launch iPhone สิบหก ไปนะครับว่า การอัปเดตรอบนี้จะมาพร้อมกับ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือการจะทำให้ AirPods Pro สอง มีฟีเจอร์เรื่องของการช่วยฟัง ก็คือทำให้ AirPods Pro สอง เนี่ยเป็นเหมือนเครื่องช่วยฟังสำหรับคนที่มีความผิดปกติทางการได้ยินนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ดูตอน Keynote ที่เปิดตัว iPhone สิบหก ไปนะฮะ จะจำได้ว่าเขาสามารถใช้ AirPods Pro สอง เนี่ยนะครับ ทดแทนเครื่องช่วยฟัง ซึ่งถ้าเกิดใครอาจจะเคยเห็นนะครับว่าคนที่มีความผิดปกติทางหูนะครับ การได้ยินเนี่ยนะฮะ ก็ต้องใส่เครื่องช่วยฟังอยู่นะครับ แต่ในรอบนี้นี่ก็จะทำให้ AirPods Pro สอง เนี่ยกลายเป็นเครื่องช่วยฟังสำหรับคุณได้เลย ก็คือนอกจากการเครื่องช่วยฟังแล้วยังเป็นเครื่องช่วยฟังเพลงได้ด้วย ยังช่วยช่วยฟังการสนทนาการได้ยินในรอบๆตัวได้อีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกของหูฟังบลูทูธในโลกนี้เลยนะที่จะทำให้ หูฟังที่ไว้ใช้ฟังเพลงเนี่ยกลายเป็นอุปกรณ์ในการช่วยได้ให้การได้ยินของผู้ที่ มีความผิดปกติหรือความบกพร่องทางการได้ยินได้ช่วยให้ฟังได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ ซึ่งถือว่าสุดยอดมากๆเหมือนเป็นนวัตกรรมที่ยังไม่มีใครทำได้นะครับ Apple เองก็ได้ทำการ submit ในเรื่องฟีเจอร์นี้ไปทาง เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาของประเทศอเมริกา แล้วก็ได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าซอฟต์แวร์ใหม่สำหรับ ตัว AirPods Pro สอง จะได้รับอัปเดตในเดือนนี้พร้อมกับตัว iOS สิบแปดจุดหนึ่ง นะ นอกจากนั้นยังมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของการที่ช่วยทำ hearing test หรือการทดสอบการได้ยินนะครับสำหรับคนที่ ปกติเองอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีความบกพร่องทางการได้ยินนะฮะ บางครั้งเนี่ยความถี่ย่านต่ำมากๆเราอาจจะไม่ได้ยิน ความถี่ย่านสูงมากๆเราอาจจะไม่ได้ยิน แต่บางครั้งหลายๆคนไม่รู้ตัวครับนะฮะไม่ทราบจนกระทั่ง เริ่มสังเกตได้ก็อาจจะไปโรงพยาบาลนะครับแต่ในรอบนี้ถ้าเกิดเรามี AirPods Pro สอง นะแล้วอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวใหม่เข้าไปคู่กับ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง นะฮะ เราก็สามารถที่จะใช้ตัว iPhone เนี่ยนะครับควบคู่กับ AirPods Pro สอง แล้วทดสอบการได้ยินเบื้องต้นนะฮะผ่านโทรศัพท์มือถือ iPhone ได้เลยนะครับนั่นก็จะทำให้คุณสามารถทราบได้ว่าปัจจุบันเนี่ยคุณมีความผิดปกติทางการได้ยินหรือไม่นะครับถ้าทดสอบแล้วดูออกมารายงานออกมาดูโอเคก็สบายใจได้ แต่ถ้าเกิดรายงานออกมาดูแล้วไม่ค่อยดีนักนะฮะก็สามารถไปโรงพยาบาลใกล้เคียงและโรงพยาบาลที่ มีความเชี่ยวชาญทางด้าน การรับฟังนะฮะก็สามารถไปได้แล้วก็ไปทดสอบอย่างละเอียดเพื่อหาทางรักษาต่อไป แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นสิ่งใหม่ที่คาดกันว่าจะมาพร้อมกับ AirPods Pro สาม อ่า อันที่หนึ่งครับ คาดกันว่าจะมีดีไซน์ใหม่นะเพราะว่าดีไซน์ของ AirPods Pro เนี่ยออกมาแล้วนะสอง generation เนี่ย ก็เหมือนเดิมนะ หน้าตาเดิมเด๊ะๆเลยนะฮะ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างภายในของการดีไซน์ในเชิงเทคนิคบ้าง แต่ว่าดูด้วย การมองด้วยตาเปล่าเนี่ยลองดูไม่ออกว่ามีความแตกต่างกันตรงไหน นะครับ อย่างน้อยดีไซน์ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เช่น ถ้าเราจำกันได้นะฮะ AirPods สี่ นะที่เพิ่งออกมาเนี่ย AirPods สี่ เอ เอ็น ซี Active Noise Cancelling เนี่ยนะครับ สังเกตคือเขาจะไม่มีปุ่มกดนะสำหรับเอาไว้ pair แล้วนะเขาก็คือให้ใช้แตะๆบนเครื่องแทนนะคาดว่าสิ่งเหล่านี้ก็น่าจะได้เห็นเป็นอย่างน้อยละในดีไซน์ของ AirPods Pro สาม ก็คือไม่มีปุ่มแล้วอะนะฮะ อันที่สองคือ ระบบตัดเสียงรบกวนหรือ Active Noise Cancelling ก็คงต้องดีกว่าเดิม แต่ดีกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องไปรอดูนะ เพราะว่าจริงๆวันนี้เองก็ ถือว่าทำได้ดีมากแล้วนะฮะ และเชื่อว่าน่าจะมาพร้อมกับชิป เอช สาม ด้วยนะครับ เป็นชิปประมวลผลการฟังการใช้กับหูฟัง Bluetooth ของ Apple นะครับ ซึ่งปัจจุบันเป็น เอช สอง นะฮะตัวล่าสุด แต่ เอช สาม เนี่ยน่าจะมาพร้อมกับ AirPods Pro สาม นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหูฟัง AirPods ตัวเรือธงของเขานะครับ ข้อ สาม ครับ น่าจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะฮะ ข่าวลือนี้บอกว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้จะมีฟีเจอร์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือ Health นั่นเอง ก็คือถ้าเกิดว่าเซ็นเซอร์เนี่ยที่เขาบอกนะฮะเซ็นเซอร์เนี่ยอยู่ในหูฟัง AirPods Pro สาม เนี่ย จะสามารถตรวจจับอุณหภูมิในหูเราด้วย โอ้โห แปลว่าอะไร นี่เป็นตัววัดไข้กันเลยนะ สามารถเอา AirPods Pro เนี่ยไปวัดไข้ได้เลยทีนี้ โอ้โห อันนี้ถือว่า เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากนะ ก็น่าจะช่วยในเรื่องของ อชีวิตประจำวันของเรานะ บางครั้งเราอาจจะมีอุณหภูมิสูงตัวร้อนไข้ขึ้น นะ บางทีจะไปหาเครื่องวัดไข้นี่อาจจะต้องลำบากนิดนึงนะ ไม่มีใครพกเครื่องวัดไข้แน่ๆละ แต่พกหูฟังบลูทูธนี่คงพกตลอดเวลานะครับ อยู่กับกระเป๋าของเรานะ สิ่งนี้ก็น่าจะมาช่วยให้ฟีเจอร์ ที่มีนวัตกรรมนะเกิดขึ้นกับหูฟัง AirPods นะ ไม่ใช่เพียง หูฟังบลูทูธที่ไว้ฟังเพลงต่อไปนะนะฮะ นอกจากช่วยในเรื่องการ ได้ยินแล้วยังช่วยในเรื่องของสุขภาพด้านอื่นอีกด้วย ต้องรอดูว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครเองที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะ จะรอดีไหม เพราะ AirPods Pro สอง เนี่ยก็มา สอง ปีแล้วนะ ปีหน้ามันต้องมาแน่ๆเลยนะ อย่างที่คาดการณ์กันไว้นะฮะ แต่ขณะเดียวกัน หลายๆคนก็อดใจรอไม่ไหวครับ อยากใช้ฟีเจอร์ในเรื่องของ อการที่ AirPods Pro สอง เป็นเครื่องช่วยฟัง หรือ AirPods Pro สอง เนี่ยมาช่วยในเรื่องของการทำ Hearing Test แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ของการฟังที่ดียิ่งขึ้นในเรื่องของการตัดเสียงรอบๆตัว อันนี้บางคนก็บอกว่า อีกตั้งปีนึงนะ อย่าช้าเลย ตัดสินใจไปเลยก็ได้มั้งอ่าอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านเลยนะฮะ แต่ว่ากันว่าตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ราคาป้าย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้บางครั้งเนี่ยในแอป ช้อปปิ้งออนไลน์บางตัวเนี่ยผมเห็นนะนะ ออกจาก Official Mall เขาด้วย มีการลดราคาบางครั้งนี่ลดไปถึง สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย นะฮะบางทีบวกกับคูปองส่วนลดได้ค่อยอีกเนี่ย อาจจะเห็นแบบ หกพัน ไปปลายด้วยซ้ำนะราคาตอนนี้นะ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมาก ใครที่กำลังคิดอยู่กำลังตัดสินใจ ก็ลองดูครับลองดูนะบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ ของใหม่ล่าสุดก็ได้นะของปัจจุบันเองก็ยังดีอยู่นะฮะแล้วซื้อตอนนี้ใช้ไปอีกปีนึงนะ ปีหน้าเอาไปขายต่อหรือว่าไปส่งต่อให้คนในครอบครัวก็ยังได้ และรอติดตามนะครับว่า AirPods Pro สาม ใหม่เนี่ยจะน่าใช้ยังไงแค่ไหน ต้องรอไปถึงกันยายนปีหน้านะครับ และนี่คือข่าวล่าสุดอัปเดตโดยปีเตอร์กวงคงมือถือนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับปีเตอร์กวงด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ